ห่วย ได้หยังล่ะครูบามื้อเนี่ย
ปลาบู่เหรอ
ขิงปลาบู่
เออ
แม่นบ่ตากล้อง
บ่แม่น ปลาพี่อ้าย
ปลาพี่อ้าย
เออ
แม่นแล้วบ่บาดน่ะ
แม่น
ได้ศัพท์มาใหม่แล้ว
เออ ปลาพี่อ้ายบัดน่ะ
ที่จริงก็ปลากดแหละ แต่ว่าได้มันเป็นปมปลาบู่กับปลาพี่อ้าย
แต่ข่อยก็บ่รู้ว่าปลาพี่อ้ายคือหยังบัดเนี่ย ความหมายของปลาพี่อ้ายอะ
ฟัง สมัยอ้ายนะ อ้ายก็บ่ฮู้ดอกว่าปลาพี่อ้ายนั่นคือปลาบู่
เออ
บัดทีนี้อ้ายเลยเอามาคิดเลยถามผู้เฒ่าสมัยก่อน เพิ่นเลยว่าปลาบู่ล่ะปลาพี่อ้าย
เป็นหยัง
แต่ว่าอีหยังน่ะอยู่ในมือตากล้องน่ะ
ขิงเหรอ
ขิง เอาใส่ขิงแทนข่ามื้อเนี่ย
เออ
เพราะว่าบ่มีข่า
แม่นว่าบ่ได้ดอง
บ่ได้ดอง
แม่น
ค่าดองน้องตื้มอีกแล้ว
เออ น้องตื้มเหรอ บ่ตื้มบ่ได้แต่งเลยเว้ย
ต้องเติม
เออ
เติมหลายแน่จักหน่อย
โอ้ เป็นล้านพุ้นเลย
เอา
ถ้าน้ำเดือด ถ้าน้ำเดือด
ถ้าน้ำเดือด
แม่น
เออ
เอาปลามาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งหน่อยก่อนนะ
นี่ปลาพี่อ้ายมันเป็นปมไหมเนี่ย ปลาตัวนี้เนี่ย
ได้ๆ ยกเบิ่งดู
เป็นปมไหมเนี่ย
นี่ล่ะปลาบู่หรือปลาพี่อ้าย
เออ อันนี้ปลากด
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าเป็นหยัง
อันนี้อนาคอนดา
อนาคอนดา
นี่
ดักแด้อยู่ไส ซิกก็บอกว่าเซาเว้า เดี๋ยวสิลามไปหาดักแด้ว่าซั่น โอ้ย แม่นแล้วบ่น่ะ
นี่ละระยะทำ
เนี่ยมันเสียบเลย มันฝังต่ำมันนะพี่
บ่
แต่ว่าซ้ำบ่น่ะซิก
สูสี
สูสี
แม่น
โอ้ย
คิดว่า
ข่อยเอาเท่านี้ก็ได้ดอกอ้ายข่อยนะ
ไหน
บ่ขอหลาย ขอเท่านี้ก็ได้
เอาเท่านี้
เออ
แต่ว่าซิกซ้ำใดก็
เอาไงโพดเลยนะ
คุ้นเคยบ่น่ะ ขนาดที่คุ้นเคย
พอดีเป๊ะ
มันแม่นบ่ตากล้อง
บ่ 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 ข่อยว่ามันเท่านี้พี่
ความยาวข่อยสิซ้ำนี่วะ
นี่
ซ้ำพี่
บ่แม่นละ บ่แม่นละ
นี่เท่านี้อ้าย
ซิกว่าบ่เหี่ยวกันซ้ำนั่นน่ะ
แต่ยังว่าเป็นได้แบบขอแหนบเมื่อน่ะ
เป็นหยัง
ลืมแหนบอยู่รถ
เอาเว้าให้ฟังก่อนบัด
มื้อนั้นไปบ้านผือไปซื้อแนวเฮ็ดคลิปนี่ล่ะ
เออ
แล้วแกปวดเยี่ยว
เออ
ปวดเยี่ยวหลายข้างทางแล้วนี่ ย่างฟ้าวนะอ้าย
เออ
ฟ้าวไปบ้าน
เอ้ย ลองเฮ็ดท่าย่างเบิ่งก่อนนะ
เออ นั่งรถที่
ท่าย่างยังไง
ข่อยเป็นคนนั่งข้าง
เออ
แกนั่งอยู่นี่เนาะ เข้าไปมา โอ้ น้อง อ้ายปวดเยี่ยวว่าซั่น
เออ
อ้ายจอดเยี่ยวก่อนเด้อน้องซั่น
เออ
ย่างรถไปเจ้า
เออ
เปิดซิปออกก็ได้พี่เจ้าพี่
เออ
งวกขึ้นมา น้อง อ้ายลืมแหนบซั่น <laughs> เอาแหนบไปให้อ้ายเนี่ยซั่น อ้ายดึงบ่ออกกันนี่
แม่นบ่ตากล้อง
แต่ว่าบอกตอนบอกเอา
โอ้ ซิก
แต่ว่าตอนบอกเอาแหนบนี่ตากล้องกำลังจกของเจ้าของเด้อบาดเนี่ย
เป็นหยัง
กำลังคีบของเจ้าของมาคือกันเลย
โอ้ ใส่คือกัน
เออ
บ่แม่น ผมก็เอามือดึงออกมาเลย
โอ้ น้องกับฟ้าว่าไอ้ปวดนึกว่าเจ้าคีบโดน นึกว่าหาโดนนี่ของตากล้องอะ
สรุปได้ใส่แหนบเบิดทุกคน
เออ ใส่แต่ว่าตากล้องอยากใส่โดนเนี่ย ใส่สิเศร้าโดน
เอามือดึงออกเลยข่อยน่ะ บ่ได้ใส่แหนบ
เออ
เน็ตได้แหนบพอแล้วเจ้าพี่
เอาพี่น้องลองว่ามาเบิ่งครับ สิเชื่อไผระหว่างซิกกับตากล้อง แต่ว่าถ้าน้ำเดือดบ่
แม่น ถ้าน้ำเดือดนิดนึง
ถ้าน้ำเดือด เดี๋ยวสิเอาปลาใส่ลงไปเลยครับ นั่น อ่ะ น้ำเดือดเรียบร้อยบ่ตากล้อง
แม่น ดูไฟใส่แล้ว เดือดแห้งเลย ประมาณ 3,000 องศาเซลเซียสน้ำนะ
โอ้ย บอกว่าไปอยู่รวดศูนย์วิจัยอะ ตากล้องย่างแบบผักติ้วอีกบาทเนี่ยนะ อีกสามสี่ยอดเนี่ย เหลือ เหลือ เหลือ
อันนี้ปลาขะแยงบ่อ้าย
เออ ปลาขะแยงน้อย
แม่นบ่
หอมดอกผักขะแยง
เบิ่งครับ คุณ ทางหลังนี่สิเป็นอันไฮ่นาเด้ เป็นไฮ่นา อ๋อ งัวน้อยสิใส่ตากล้องบาดนี่ งัวน้อยครับ อันนั้นสิเป็นต้นผักติ้วครับ ตากล้องสิไปเอาผักติ้วอยู่พุ้น ต้นผักติ้ว มื้อนี้ให้เบิ่งแบบเรียวๆ เลยครับ เพราะว่าถ่ายคลิปค่ำเนาะ
แม่นครับ
ถ่ายคลิปค่ำ นี่สิเป็นต้นผักติ้วครับ แต่ว่าปลานี่ก็บ่ถือว่าปลากดดอกเนาะซิกเนาะ เพราะว่ามันหลายปลา หลายปลารวมกัน
ปลาขะแยงก็มี
รวมมิตรซะไป
รวมปลาต้มขิง
ใส่น้ำปลาแดกบ่นะ
ใส่
ห่วย น้ำปลาแดกก็ต้องใส่ของยายจืนเนี่ยเนาะ
แม่น
น้ำปลาแดกตายายจืน เออ อ่ะ ยอดผักติ้ว
โอ้ เหี่ยแล้ว
สดๆ จากต้น อู้ มันเป็นยอดหรือใบแก่มันตากล้อง
ทั้งแก่ทั้งอ่อนอ้ายเจ้า
เอาใส่ไป พอแต่ว่า
มันบ่มี
เป็นผักติ้วเนาะ แม่น มันเบิดยามมันแล้ว
เบิดยามมัน
โอ้ ยามผักติ้ว
เนี่ย สรุปอีหยัง
แต่ว่าเมื่อยบ่นั่งท่าเนี่ย
เดียอยู่
มา มา ข่อยเอง ข่อยเอง อ้ายข่อยเอง
บ่
คุมไฟไปนั่งรถเจ้าน่ะ
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตากล้องซะเดียว
อ้ายเมื่อย อย่า อ้ายเมื่อย
นวด นวด นวด
เอานวด นวดเบิ่งก่อนนะ
อ้ายเมื่อย
บ่ ซิกว่าผิดใจตั้งว่าได้ใส่แหนบแล้วว่าซั่น
เออ เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วพูดหรอมา
บ่ได้ไปไส
เออ แต่ว่าความจริงบ่ได้อันเรื่องแหนบนะ
บ่
ได้จ้างแมคโครชั่วโมงละ 2,500
เว้าให้พี่น้องเพิ่นหัวซื่อๆ ตามความจริงนั้นได้ใช้รถเข็นยกออก
เฮ้ย น้องอยากไปไส
เนี่ย
ไปอ้าย พ่อกันแล้วกับข่อยอะ โอ้ย เราถึงใจอ้ายแล้ว
เดี๋ยวประมาณจักนาทีน่ะตากล้อง
เหลืออีกประมาณ 20 นี่อ้าย บ่เกินนี้
ให้ 20 นาทีติ
แม่น เพราะว่าปลามันแข็ง
ใส่ขามเปียกแล้วบ่
ปลาฟิต ยัง ยัง
ยัง ใกล้โป่งก็มันสิเป็นอัน
ปลามันฟิตมา มาเลยอัน น้ำฮ้อน
ซิกดี ให้เว้าดู ขอบคุณพี่น้องก่อน มื้อคืนนี่วันเกิด มื้อวานนี่พี่น้องมาอวยพรเลย
สำหรับหลายคน คำอวยพรครับ
แต่ว่าวันเกิดนี่ฮอดตีได้เมื่อคืนเนี่ย
โอ้ กินเหล้าฮอดตี 4 เกือบม็อบ
เออ
เกือบบ่ฟื้น ขอบคุณทุกคำอวยพร
แม่นครับ
คำใดที่พี่น้องอวยพรมาก็ขอให้ย้อนขึ้นไป 10 เท่าพันเท่า
แม่นครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับ วันเกิดซิก แล้ววันเกิดตากล้องนี่มื้อใดก็
ใกล้มาแล้ว
ใกล้แล้ว ใกล้ได้ประมาณเดือนกว่าๆ แล้วอ้าย
เดือนเดียวน้อง
เดือนกว่าๆ พี่ เดือนกับอีกประมาณ 20 มื้อนี่แหละ
เออ ประมาณนี้
อ่ะ ต่อไปจะเป็นการปรุงบ่บัดที่เนี่ย
ใช่แล้ว
ค่อยปรุงเองเลยวันนี้
เออ ซิกจะสอนเหรอ
ซิกจะสอน เผื่อวันไหนซิกไม่อยู่หรือว่าซิกไปไหนก็ผมจะเป็นพ่อครัวเอง
เอาต่อไปใส่อะไรซิก
ปลาร้า
ใส่ปลาแดก
ปลาร้าหรือปลาแดก
ปลาแดก
ใส่เยอะไหม
สองจองน้อง
จองคืออะไรพี่
ก็พี่บอกว่าจอง
เออ
พี่ไม่รู้ว่าอะไร
นี่ใช่ไหม
นั่นแหละจองพี่อะ
รีบใส่ ซิกนั่งโดนไม่ได้นะท่านี้นะ
พี่ปวดขาขึ้นมาพี่เมื่อยนะ
โอ้ย น้องจะนวดให้ดอกพี่ พี่อย่าไปไหนตอนเย็นนะ
รสดี ต่อไป ผงนัว
ผงนัวรวม
สามชึกนะน้อง
สามชึก ชึกเดียวได้
ชึกคืออะไร โอ้ เขย่า
โอ้ เขย่า โอ้ย น้องก็ชึกไป น้องก็นึกไปชึกนั่นพูดเนาะ
ไม่ใช่ชึกแบบนั้น
อ๋อ
เอา
หนึ่ง เฮ้ย
บ่ออกเหีย
โอ้ย
หนึ่ง สอง สาม
อีก อีก
เอาหกซึกน้อง
คันซึกส่ำนั้น คันซึกส่ำนั้นหกบ่
ผงนัวสองชึก
ผงนัว น้องชอบนัวๆ น้องใส่ชึกเดียวได้ไหมพี่
ไม่
ชึกเดียวเนาะ
พี่ชอบชึกเยอะ
อ๋อ
เอาอะไรอีกพี่
เอาน้ำปลามาให้พี่ใส่ โอ้
ฮะ
เอาน้ำปลามาใส่ให้พี่
น้ำเค็ม น้ำเค็ม
ใส่พี่ ใส่พี่
พอ ก็ลอง
สรุปใครสอนผมปรุง พี่หรือซิก
ก็จังว่านี่ล่ะ
โอเค
อย่าคนมั่วน้อง ปลามันจะหมุ่น
หมุ่นคืออะไร
คืออะไรบาดเนี่ย
หมุ่นคือหมุ่นอุ้ยปุ้ยนี่แหละ
ปรุงเลยบ่พี่
อย่าเพิ่งปรุงน้อง
ไงต่อเนี่ย ไม่พี่ อร่อยแล้ว ผมปล่อยไม่มีพลาดหรอก
เอาเลย มา ซิกเนเจอร์อยู่หม่องเทนี่ล่ะ
พี่ว่ามันอยากเค็มไปนิดนึงนะ
โอ้ย ก็บ่นิดล่ะเนาะ เอา เบิ่งนั่นล่ะก้นหม้อนั่น ว่าแล้วลอยองค์ลงอยู่น่ะ
ไหน
ก้นหม้อเลยอะ
บ่
ไม่เป็นไรพี่ มันคือซิก
ซิกบ่น่ะ
ใช่
ต้มส้มขิงปลากดแบบเค่งๆ เป็นจังได๋มื้อนะค่ำบ่
เออ
เอาเบิ่งใกล้ๆ ดูตากล้อง อันใดปลากด อันใดปลาพี่อ้าย
โอ้ย พี่อ้ายนี่ พี่อ้ายนี่
เปี้ยกดเหรอ ใหญ่บ่
ใหญ่อยู่
แต่ว่าซ้ำบ่
บ่ ปลากด ปลากดอย่างน้อยก็อยู่อ้ายเจ้า
บ่
เออ
บ่อันซิกได้ไหม
โอ้ย
โอ้ ตัวมันนี่ซิกคักดิ
เจ้าเห็นบ่พี่ ต้นไม้ข้างหลังหั่นน่ะ
เป็นหยัง
ท่อกันละกับซิกกันน่ะ
โอ้ เว้าถืกใจซิกแฮงแน่
อ้ายเว้าแย่น้องอ้ายสิลำบาก
อยู่บ่ได้ละติ มาพี่น้อง บรรยากาศค่ำๆ ครับมื้อนะ มื้อนี้ก็ได้ต้มปลากดนี่แหละเนาะ
แม่น
แนวกินแลง
กดบ้านเฮาเด้อ กดหมู
ลองมึงดู นี่แต่ตากล้องบ่กินปลานี่ติ
โอ้ บ่ได้เลยเจ้าอ้าย
ปลาก็บ่ได้
บ่ได้เลย
หนูได้บ่
หนูได้อยู่พี่ แต่ว่าหนูนาบ่ได้ช่วย
ถ้าหนูได้หนูใด
หนูปากแดง หนูปากแดงนี่ โอ้ย ของมักกันเลยพี่อันนั้นน่ะ
ไหนหนึ่งกันเดียว
เออ
หนูนาได้บ่น่ะ
หนูนาบ่ได้เลยเจ้า <coughs> บ่คือติกินเลย ถ้าหนูปากแดงนี่ โอ้ย
ใส่ขิงนำเด้น่ะ
ใส่ขิงแต่บ่ใส่ข่า
ไหนก้างเหรอ
น้องก็ไปกินหนู ไปกินหนู ค่อยบ่มีก้าง หนูนาหรือวะ
อ้ายบ่เคยกินน้องอันจังซั่น
บ่
บ่ นี่ล่ะปลาพี่อ้าย
เด้ เด้ อยู่มือเจ้าน่ะอ้าย
นี่ล่ะปลาพี่อ้าย ปลาบู่
ผมมักเฮ็ดเป็นนึ่งไหม นึ่งแล้วเฮ็ดห่อไหม ห่อแล้ว
โอ้ มันซิกเนี่ยได้น้อยกว่าเนาะ
เออ มันนี่แดงเนาะ
ใช่ป่ะพี่ อัดบั้งไฟบ่ เบิดมื้อเดียว
มีแก้มบ่ปลาบู่
มี มี
แม่นบ่
ตัวใหญ่มี ตัวน้อยอะแก้มน้อย ตัวใหญ่อะแก้มใหญ่ บัดคนผู้ใหญ่จั่งใดมันคืออันน้อยแท้ดิบัด
ก็จังว่าอยู่เลยพี่เจ้า
คนก็ใหญ่อยู่
บ่
แก้มบ่อ้าย
แก้มมันละ
นั่นล่ะแก้มล่ะ
โอ้ ว่ามันอีหยังเนาะ ว่ามันแก้มข้างใต้พุ้นดิ
แก้มใต้ แก้มใต้ก็ใหญ่
เออ
ใต้บ่ต้องห่วงน้องความใหญ่
บรรยากาศค่ำๆ ครับ มื้อนี้วันหยังแต่ว่า
วันอังคารพี่
สำหรับมื้ออื่น
มันสุดยอดแฮงบ่ได้ดิ
พี่น้องอยากให้เฮ็ดอิหยังแบบเก่งๆ อะ ลองว่าเบิ่ง ซิกหาหม่องสุดยอดเบิ่งก่อนเนาะ
สุดยอด แบบอย่าบอกไผกันเลยทีเดียว
เบิ่งดู คาเว้าเบิ่งหนึ่ง
เบิดแล้วดิ
สุดยอดแบบอย่าบอกไผอีหลีพี่น้องเอ้ย คักบ่คักละเบิ่งดู
แต่เห็นบ่จกเขานี่คือ
เขาเบิด
เขาเบิด
ติดหนึ่งแล้ว โอ้